สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมาสอนการปั้มเลเวลนั่นเองนะฮะไอเรื่องความเสี่ยงพูดตรงๆผมไม่รู้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณากันเองนะฮะ ก็ผมคิดว่าเขาแก้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับภารกิจนะครับอย่างแรกเพื่อนๆต้องมีธุรกิจ Garment Factory นะครับผมที่อยู่ในเว็บ Made Bank นะครับนี่นะฮะเข้ามาที่ Made Bank แล้วก็คือ Garment Factory นะครับธุรกิจนี้เลยนะฮะประมาณราคา 2 ล้านกว่านะครับเพื่อนๆก็ลองไปซื้อกันดูนะครับแล้วก็มันจะมีแอป ในโทรศัพท์เราเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเว็บนี้เลยนะครับเราสามารถรับภารกิจได้จากที่นี่เลยนะครับผมก็เป็นการเปิด CEO หรือเปิด MC ไปเพื่อเป็นการเปิดภารกิจนะครับและภารกิจที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำก็คือ The Black Box File นั่นเองนะเป็นภารกิจเครื่องบินนะครับมันจะอยู่ทางขวาบนนะถ้าปกตินะครับถ้าเพื่อนๆมันจะมี4อันใช่ไหมตอนแรกให้เพื่อนๆเลือกอ่ะมันอยู่อันขวาบนนะครับตอนนี้ผมได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆเล่นไปแบบปกติได้เลยนะครับผมอันนี้นะนี่ครับเพื่อนๆกดเล่นไปได้เลยนะครับแต่ว่าตอนที่เพื่อนๆถึง buyer เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนที่เพื่อนๆตอนที่จะส่งภารกิจนะครับตอนถึง buyer เนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องส่งภารกิจเพื่อนๆวิ่งขึ้นบนบกนะครับแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็โทรหา 911 นะครับบางคนบอกว่าเอ้าผมไม่มีเว็บ 911 ทำยังไงนะครับให้เพื่อนๆเปิดโทรศัพท์มาแบบนี้นะครับเลือกอันขวาบน contact นะครับแล้วก็กด space bar ทีหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นการให้ใส่เลขนะครับให้เรากดคำว่า 911 นะครับเนี่ย enter ไปนะครับ 911 แล้วเราก็กด space bar อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการโทรหานะครับเห็นไหมครับเขาก็จะขึ้นว่า new contact emergency service นั่นเองนะฮะ ตรงเนี้ยต่อไปมันจะขึ้นกับเราถาวรเห็นไหมครับมันจะขึ้นกับเราถาวรเลยครับเวลาเราเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาดูเนี่ยมันจะขึ้นกับเราถาวรเราสามารถโทรหาได้ตลอดนะครับแล้วต่อไปนะครับผมขั้นตอนต่อไปในการที่จะเพื่อนๆจะปั๊มนะครับแนะนำว่าให้โทรหา 911 นะครับพอเพื่อนๆโทรหา 911 แล้วเนี่ย ให้เลือกไปที่หัวข้อแรกนะครับผมคือการเรียกรถดับเพลิงมานั่นเองนะฮะ
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
เห็นไหมครับตอนเขาถามเรานะครับให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อแรกนะครับในการโทรหารถดับเพลิงนะครับแล้วเราก็ขโมยรถดับเพลิงเขามานะครับหลังจากเราได้รถดับเพลิงมาแล้วต่อไปที่เพื่อนๆต้องโทรหาก็คือตำรวจนะครับ police นั่นเอง นี่คือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับผมแนะนำเลยนะฮะพอเพื่อนๆโทรหาตำรวจเสร็จปุ๊บแต่อย่าพยายามแบบว่าเงยหน้าดูมาตลอดนะเพราะว่าตรงนั้นมันเหมือนเป็นจุด spawn ที่หายไปไวมากนะครับต้องพยายามดูนะว่าตำรวจมาตอนไหนนะฮะพอเพื่อนๆโทรหาตำรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็รอตำรวจจนกว่าจะมานะครับ แล้วเราก็สาดน้ำตามในคลิปได้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะในคลิปนะครับเห็นไหมครับเวลขึ้นไวมากนะครับเวลขึ้นโคตรอย่าเรียกว่าโคตรแบบอย่าเรียกว่าโคตรไวโคตรพ่อโคตรแม่ไวนะครับผมบอกตรงนะโคตรไวแบบไวจัดๆนะครับเพราะว่าเลเวลผมเนี่ยอันนี้ผมปั๊มแค่เมื่อวานนะครับผมปั๊มจากเลเวล200นะตอนนี้ผม 1020 นั่นเองนะฮะ ก็แต่อาจจะมีผลในเรื่องของ play time นะครับในเรื่องของเวลาในการเล่นนะครับมันอาจจะไม่ balance สมมติว่าเพื่อนๆเวลพันแต่ว่าเวลาในการเล่นของเพื่อนๆแค่10 วัน 20 วัน 30 วันอย่างเงี้ยบางทีมันก็ดูไม่ balance เอาเขาเลยนะครับมันไม่ balance คนอื่นเขาก็ดูออกนะว่าเพื่อนๆปั๊มมานั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นถือว่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เอามาแชร์กันนะครับใครไม่ชอบผมบอกตรงก็ดูไว้เป็นแบบดูไว้เฉยก็พอนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ลองไปทำตามกันดูนะครับแล้วก็ความเสี่ยงอันนี้ผมไม่รู้นะครับเพื่อนๆอาจจะต้องไปรับความเสี่ยงกับเราเองนะเพราะผมเคยบอกแล้วผมบอกทุกครั้งนะครับว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการบั๊กอะไรก็ตามที่แบบเกมเขาไม่ได้แบบ มีความแบบว่าที่เขาทำขึ้นมานะครับเพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงกับเราเองนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าใครโดนแบนก็ลองไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับผมบอกแล้วนะว่าดูไว้เป็นคอนเทนต์ก็ได้นะครับหรือว่าจะดูแล้วไปทำตามก็แล้วแต่เรานะครับใช้พิจารณากันเอาเองนะครับใช้ดุลพินิจของตัวเองแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย